สวัสดีครับคุณป้าดวงเฮงครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
โอ้ย กินข้าวง่ายแล้วบ่
กินแล้วครับ เมื่อกี้นี่ ไปร้านกาแฟที่เคยไปเจอกันทุกรอบทุกรอบกะว่าสิไปหม่องเฮงๆเคยไปไหม
นี่ก็เฮงคือกัน อันฟ้าวอันไปเอาผ้ามาตอนบ่ายๆสิไปส่งเขาไปเอาผ้ามาสิมารีด
<laughs> อื ม ไป
ไปส่งนะคะ
ครับ
เขาอยากได้ผ้าเขาอยากขาย
อ๋อ ก็เลยรีบกลับมา
ก็เลยรีบกลับมา
เพราะว่าเมื่อกี้เจ้าของร้านเพิ่นบอกว่าเอ้าเมื่อนึงนี่เพิ่นก็มานี่ล่ะว่าซั่น
เดี๋ยวเห็นรถอยู่ในวัด
บ่ อืมแต่ว่ารีบนะครับรีบเฝ้ากับงานเนาะ
ฟ้าวเฮ็ดงาน
นะครับ คนมีความรับผิดชอบครับ
นั่นคือเงินตรงๆ
น่างานคือเงินโอ้ยอันตั้งแต่อันนี้ก็งวดละ40,000 50,000 60,000นี่ก็พอแห้งแล้ว
เมียแท้ดิ
ฮะ
ว่าสิเศร้าแล้วดิ ว่าสิเศร้าซื้อ
เซาซื้อหยัง
เศร้าซื้อเลขนั่นล่ะ
เอ้าสิเซาเฮ็ดหยังงวดว่าหันก็ได้ตั้ง
ได้กะยามันเมียเจ้าของมันเมียมันบ่มีอารมณ์สิเฮ็ดงานงานเลยสิพลาด
เอ้า
งานมัน จั่งใดล่ะงานบ่ออกแหม
บ่ครับ
มันเจ้าของมันกังวลอยู่ในนี่นะมันได้
อ๋อคิดนำเลขหลาย
คิดนำเลขหลายก็เลย
ค่าคิดแล้วถูกมันเป็นตาคิดอยู่เดะครับ
<laughs>
<laughs> เอาอีหลี
แม่นแท้มื้อใดหวยออกนี่นั่งกดบ่ติดฮ้อนวือวืออยู่เนาะ
เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น
เช้า แม่น
เย็นได้เฮ มันพอคิดอยู่ครับถ้าเป็นจั่งซี้พอคิดอยู่
<laughs>
เฮ็ดงานติ
เออ
บ่เป็นอันเฮ็ดงานแหม
บ่ เฮาก็พักงานไว้ซะก่อน
พักบ่ได้
ฮะ
พักบ่ได้ผู้เขาต้องการเขาก็
อ๋อๆๆๆเพิ่นมีออเดอร์มา
นี่อยู่ งาน
ครับเฮารับงานมาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เสร็จ
แม่นเราต้องรับผิดชอบ นะ
นะครับนี่คือคนทำงานครับผมเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะครับ ถึงแม้สิวุ่นวายกับเลขปานใดก็บ่ทิ้งงานครับผม <laughs>
<laughs>
เอาบัดนี้ กลับมาหาตัวเลขก่อนจักหน่อยได้ยินข่าวว่า ฝันแล้วแว่วๆ
แม่นฝันแต่ ได้สองมื้อแล้ว
ครับคือฝันนี่หมายถึงว่าฝันต่องวด
ฝันวันที่ ฝันตรงฝันต่อ
ฝันต่องวดเนี่ยฝันแล้วแต่ว่าอันนี้คือฝันที่สอง
ฝัน วันนี้ฝันที่สองอีก
ครับ
ฝัน วันที่สองอัน
ครับ
ก็ฝันคือสิบ่แม่นบ่คือสิแม่นเลขคือบ่แม่นเลขก็บ่จัก
อื
ฝันว่าอันนี้ล่ะนี่
ม แม่คุณยายเนาะคุณยายโอ้คุณยาครับผม
ว่า บอกว่าอัน ไปซื้อเนื้อแหม่ว่าซั่น
ไปซื้อเนื้อ
ไปซื้อเนื้อแหม่มันกำลังถูกว่าซั่น
เนื้อกำลังถูก
กำลังถูก
กำลังถูก
กำลังถูกเขาขายโลละ300หนึ่งว่าซั่นไปซื้อมาเฮ็ดเนื้อแห้งตากแหน่ไปว่าซั่น
อื ม เพิ่นบอกว่าเนื้อกำลังถูก
แม่น
ถูกแล้ว ถูกแล้วครับผม
ถือตัวใดล่ะ
<laughs> เอาเพิ่นว่าถูกเด้
บ่
ครับ
ก็ไปซื้อมาล่ะ
ครับก็เลยไปซื้อเนื้อ
ก็ไปซื้อมาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเนื้อมา ก็เท่านั้นฝันนั่นนะ
แต่ว่าคุณยานี่ ที่เพิ่นบอกเนี่ยบอกให้ไปซื้อเนื้อ
ซื้อเนื้อไม่เฮ็ดเนื้อแห้งตากแน่ว่าซั่นมันกำลังถูก
ครับ บอกว่า เนื้อกำลังถูก
มันกำลังถูก
ราคากำลังถูกนะครับ แต่ว่าผมไปซื้ออยู่ตลาดมื้อก่อนนี่กิโลละ330 บาท
บ่
ครับ
อันนี้เพิ่นว่าโลละ300มันกำลังถูกว่าซั่น
เออสามคือเก่าหั่นล่ะ เนาะ
ก็ตัวเดียวกันนี่ดอก3กับ0
เออตัวเดียวเก่า
เป็นเลขอยู่ดิครับถ้าเพิ่นว่าจังซี่
เป็นเลขแล้ว
จักแล้ว
แม่นเป็นตัวเลขอยู่เพราะว่าเพิ่นบอก300ครับ300ก็คือ300
บัดนี้เมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันอีกเอา
<laughs>
ฝันที่3แม่นบ่ครับ
ฝันที่สาม
เอาฝันที่3
เมื่อคืนนี่ฝัน อัน วันนี้ว่าอันแนวเฮาเฮ็ดบุญเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับเฮ็ดบุญวัดอาจารย์ไข่
เฮาเฮ็ดบุญเมื่อวานนี่
ครับ
บัดนี้เฮาก็บนปู่ เพิ่นอยู่ บ่แม่นบนดอกคือขอพร
บอกกล่าว
บอกกล่าวขอพรคันสิอัน
ครับผม
มีโชคน่ะก็ให้ฝันดีๆเด้อให้ฝันมีผู้หยังเอาอันมีคนเอาหยังมาให้
ครับผม
เอาเลยวาจั่งซี้มื้อวานนี่
ครับ
อันนี้บ่ได้ฝันนี่อันนี้แม่ <laughs> เฮาเว้า <laughs> เฮาบนโอ้เฮาอันขอพรมื้อวานนี้
ครับผม
บัดนี้อันเมื่อคืนนี่ก็เลยมาฝันว่า อยู่บ้านหลังหุ่นล่มล่ะ
ครับผมบ้านในหลังอยู่ในบ้านเนาะ
แม่น บ้านหลังเก่าหลังหุ่นล่มนั่นล่ะ
ครับ
มีคนสามคน มาฆ่าหมูให้เฮา
นั่น
แต่ว่าหมูน้อยสองตัวน่ะมันสิอยู่เทิงตุเทิง เขาจะว่าเฮ็ดห่านหั้นนะเฮ็ดห่านแต่ว่าบ่มีคอกเดะ เอาไว้ในหั้น
เฮ็ดเป็นห้าน
เป็นคือจั่งเตียงแต่ว่ามันสูงสินะตะแคร่นะเป็นแคร่นะ
อ๋อคือ คล้ายๆกับตะแคร่แต่ว่าสูง
แต่ว่าสูงพอเพียงเอวนี่
สูงระดับเอว
หมูน้อยสองตัวน่ะอยู่หั้น
เอาหมูสองตัววางไว้บนตะแคร่
แม่น
สูงระดับเอว
แม่น
ครับ
บัดนี้ตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่น่ะ มีคนมาฆ่าให้เฮา
หมูน้อยสองตัวตัวหนึ่งใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่งน้อยฮะ
บ่ มันมีน้อยสองตัว
อ๋อ
อยู่เทิงหิอยู่เทิงแคร่
ครับ
ก็บ่เป็นหยังหั้นน่ะยังเป็นๆอยู่บ่ตาย
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตัวใหญ่ๆน่ะ
ครับ
มีคนผู้ชายสามคนมาฆ่า
อื
มีคนผู้ชายน่ะมาฆ่าหมูน่ะให้เฮาผู้เดียวน่ะ
ม ครับ
ฆ่าแล้วก็ขูดขนแล้วก็ปาดปาดแล้วก็ยื่นมาให้เฮา
ครับ
ปาดแล้วก็ยื่นให้เฮาปาดแล้วก็ยื่นให้เฮาบ่ปาก บ่เว้าหยังจักอย่าง
เอาหมูมาฆ่าตัวน้อยๆนี่บ่ฆ่า
แม่น บ่ฆ่า
เอาตัวใหญ่มาฆ่า
แม่น
แล้วก็ชำแหละ
ชำแหละ
แล้วก็
ชำแหละยื่นมา
เฉือนเนื้อเฉือนเนื้อหมู
เออเฉือนเนื้อ
ยื่นให้ป้า
แม่นเฮาก็เก็บมากองไว้เฮาเก็บ้
ป้าก็จับ โอ
เขาปาดขาแล้วเขายื่นมาให้เฮาก็กองไว้
แม่นแล้วครับป้าครับแม่นแล้ว
ได้แล้ว
แม่นแล้วได้แล้วครับเนื้อหมูได้มาลาบแน่ๆ
<laughs> เขาขายเฮาโดดตัวเดียวนี่ให้เฮาหมดผู้คนเดียว
ครับ
อืม
อืม
แล้วแต่สิไปแบ่งไผว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเขานี่อันเป็นตาย้าน
ค่ะ
คือใส่แต่ผ้าเหน็บเตี่ยวน่ะ
ผ่ากระเตี้ยว
ค่ะ
ผ้ากะเตี่ยวน่ะแต่ว่าเอาผ้ามัดหัวคืออั่น
ผ่า
โบราณ
อืม
อิหยังเกาะ
ยมทูต
เอามาดู
ยมทูตน่ะ
ยมบาล
อ๋อ
ย้านเฮาก็ย้าน
โอ้ในฝันน่ะสิ
อืม
ให้
นุ่งแต่ผ้า
ผ้าจงกระเบนผ้าจงกระเบนบก
ขาวม้าน่ะผ้าโจงกระเบนน่ะ แต่ว่าเหนียวนี่เหน็บเตี่ยวแต่
เน็บเดียว
ครับ
ว่าบ่ใส่เสื้อ
เสื้อไม่ใส่
แต่ว่าผ้ามัดหัวซุคนสามคนน่ะ
อ๋อ
อืม
คือเป็นจั่งซั้นเนาะบาดนี้
เนาะ
แต่ว่าผ้าแล้วยื่นมาให้เฮาจั่งซี้นะ
ครับ
ยื่นมายื่นมา
ครับ
อืม แล้วแต่สิไปแบ่งไผเขาเว้าคำนี้เขาเว้าจั่งซี้
ครับ โอ้ แม่นแล้วครับตัวเลข สามฝันตัวเลขเดียวกันเป๊ะ
บ่ตีหมูแม่นบ่หมูบ่เอาแม่นบ่ เนื้อหมูมันบ่เป็นหยังหมูน่ะ
หมูมันบ่เป็นหยังเด้หมูน้อย
เป็นหมูหมูแม่นบ่
ครับ
หวยนี่หมูหมูแล้วบ่
หมู เออหมูตัว
ก็สิแม่นมันตัว
เขาเอาให้ล่ะแหม
เนาะ
แต่ว่าเอาแล้วก็เอาให้เฮาแล้วก็ไปล่ะแล้วแล้วไปบ่
ครับ
แล้วแล้วก็บ่ว่าคือมันหมดแล้ว ก็เขาหนีกันไปพากันไป
ครับ
อืม
โอ้ฝัน
ฝันแปลกอยู่เดะฝันมีแต่ฝันเป็นตาย้านแหม
ฝันฝันดีอยู่เดะครับบ่แม่นฝันแปลกเดะดีอยู่เดะความฝันนี่
ฝันเป็นตาย้านจั่งใดก็
เนาะเพราะว่าได้เนื้อเนาะ
คิดเด้อพี่น้องเอ้ย คิดแปลให้ฮะให้แหน่
บัดนี้ จากความฝันแล้วเราสิมาตีเป็นตัวเลขเดะครับบัดนี้
กับ30
เอาที่แน่ๆเลยเอา
เนื้อก็คือสามหน่อย
เลขสามนี่มาเกี่ยวทั้งสามฝันเลย เลขสามมาเกี่ยวทั้งสามฝัน
สามคนเนาะผู้ชายสามคน
ผู้ชายก็สาม
ฝันแรก ที่ย่าเพิ่นมาเพิ่นศูนย์มา
เออศูนย์มา
เออศูนย์ก็เกี่ยวคือกัน
อ่า
ศูนย์ก็เกี่ยวสามก็เกี่ยวตั้งแต่ฝันแรกเลยฝันแรกนี่
อ่า อ่า
ย่าเพิ่นศูนย์ศูนย์มาแห้งแม่นบ่ครับเพิ่นศูนย์มา
แม่นศูนย์มาแม่น
แล้วบอกว่าบักนั้นมันเป็นไผ
ศูนย์กูบ่พร่ำผู้พร่ำผู้พร่ำมา
ครับ
ผู้ใดมาหา
อ่า
เอาก็ลูกหลานเจ้าตัวเขาก็ว่าจั่งซี้
ครับ แล้วบอก
อืม
แล้วว่าเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้
เออลูกผู้นั้นผู้นี้
บอกให้มันมาหากู3 คน
บอกมาหากูสามคน
ก็เลข3เกี่ยวแล้ว
แม่นบ่
ครับ0ก็เกี่ยวแล้ว
อืม
นี่คือฝันแรก
อ่า
ฝันที่2ครับบ่ต้องอธิบายหยัง เนื้อกำลังถูกราคากิโลกรัมละ300กับ3กับ0มาเกี่ยวแล้วบาดนี้ ฝัน2นี่แฮงมีแต่3กับ0แต่ว่าฝันแรกนี่ป้าตีย่าเนาะเพิ่นก็เสียไปแล้วน้ำผีเนาะก็ตีเป็น 6อันนั้น
แม่นแม่นแม่น
นะครับก็เลยตีเลขเป็น063ฝันแรกเนาะ
อ่า
แล้วก็จับ2ตัวไว้มี60 30แล้วก็
อ่า
63ครับส่วนฝันที่2บ่ต้องตียากครับบอกว่ากิโลละ300กับ300เลย
อืม
บาดนี้ฝัน3ผู้ชายมาขาหมูนั่น3คน
สามคน
ไอ้ที่ได้นั่นคือหมูที่ตายแล้ว
หมูที่มันตายแล้ว
ได้เนื้อหมูครับได้ตัวนั้น
หมูที่มันตายแล้วเขาชำแหละเขาสิชำแหละให้เฮา
ตายก็สิว่าเป็นศูนย์บ่
ก็สิเป็นศูนย์หั่นล่ะติแต่ว่า
เพราะว่าเขาได้เนื้อหมู
คำว่า หมูนี่คือสิหมูหมูบ่ถึงจังได
เฮาบ่ตีก็เลข
จังว่า
คือบ่ตีเป็นเลขแม่นบ่หมูนี่
ก็ได้ ก็เฮาไปอธิษฐานไว้แล้วเด้ขอปู่ว่า
แมนอ๋อให้ฝันดี
แม่น
ถูกต้องให้ฝันดี
เออให้ฝันดีให้ฝันมีหยังมีคนเอาหยังมาให้
ก็มีคนเอาให้
ครับ
มื้อวานนี่ที่เฮาไปขอพรน่ะ
แล้ว
ครับ น่ะเห็นบ่ฝัน3แม่นแล้วล่ะ ได้แล้วหมู
<laughs> ได้ในฝันติ
<laughs> ครับ
อืม
ได้ของอีหลีตามที่ไปอธิษฐานกับปู่วัดอาจารย์ไข่ไว้
เออ ถ้าเก่าคันฝันได้ของซั่นมันก็ดีแหล้ว
แม่น
ก็คือเลขเขาแล้ว
ไป
เนาะ
เออ
แต่ว่ามื้อวานนี่เฮาไปจุดธูปเสี่ยงทายน่ะ
แม่นแล้ว
อยู่วัด
อยู่วัดอาจารย์ไข่น่ะ
เอาไปจุดไว้หม่องไหนคือบ่เห็น
เอาจุดอยู่ภูมิเพิ่นอีหลีนี่
โอ้ยธูปดอกนั่นนี่ป้าบ่ไปจุดไว้
แม่น
ได้เลขตัวไหนครับ
ได้เลข590
แน่
โอ้บ่แม่น594
590 594
594
อ๋อที่ไปจุดธูปนะ
แม่น594 มันธูปมีหลายอันอยู่อยู่หั่นสองสามอันอยู่
ครับ
เห็นคนไปจุดไว้
ตอนที่ผมไปจุดธูปบูชาเพิ่นหั่น เห็นธูปดอกหนึ่งนี่บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาจุดไว้ตั้งแต่ตอนใดเป็นตัวเลข600หรือ 006 นี่ล่ะ
เออเห็นอยู่อันนั้นน่ะเฮาสิไปจุดที่หลังโตติซั่น
แม่นแล้วอีกธูปอีกดอกหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะจุดบ่ทันเห็นเลขจักโต
สิแม่นของเฮาหั่นล่ะหั่น
ผมก็ลืมกลับไปเบิ่ง
เพราะว่าตัวมาที่หลังเฮามื้อเมื่อวานนี่
ครับ
อ่า
ดอกแรกเสี่ยงทายคือยายจอยตัวจุด
ครับ เอาบาดนี้ ในส่วนฝันที่3นี่ ลองมาตีเลขลองเบิ่งจักหน่อยเนาะ
อัน กะเฮาก็คิดว่าสิตีอยู่
ครับ
เฮา
ผู้ชาย3คน
ผู้ชายสามคนเฮาสิตีว่าเป็นห้าดิ
ผู้ชายเป็น5บ่ครับ
ผู้ชายนำห้าดิ
5
53
ครับ
530บ่
530ได้คือกันครับผู้ชาย3 คน
เพราะว่าหมูมันก็ตายแหม
ครับ
อืม
5
แต่ว่าบ่มีผู้ศูนย์ดอกเมื่อคืนนี่
ครับ
หมูน้อยสองตัวบ่เอามันบ่ตัวมันสดๆอยู่
บ่ บ่แล้วบ่มา
มันอยู่เพราะมันแหม
มันอยู่ประมาณติ
เออ
ครับ
<coughs> มันอยู่เพราะมัน
เพราะว่าเพิ่นก็ปาดแล้วเพิ่นก็เยินมาให้เฮากองไว้เพิ่นเว้าคำเดียวว่าแล้วแต่สิเอาไปแบ่งไผว่าซั่น
ครับ เอาบาทนี้ สามฝันสาม ฝันผ่านไปบาทนี้มาเน้นตัวเลขกันบาทนี้ครับป้าว่าสิเน้นตัวไหน
บ่ฟันดอกเตียวโลด
เตียวโลดบ่ฟันเนาะ
บ่ฟันดอก
แล้วแต่ FC เนาะ
ถ้าฟันบัดลบๆพุ่นน่ะบัดใกล้ๆเลย
มือสิเลขออกเนาะ
มือใกล้สิเลขออกพุ่นน่ะ
เอาครับบาทนี้ป้าเพิ่นยังบ่ฟันครับเพราะว่า
หามันฟันอีก หามันฝันอีกมันสิฝันอีกอยู่นี่นี่ <laughs> เมื่อมันแฮงฝันหาแต่ว่าฝันสามอันนี้ก็อันเดียวกันหมดเนาะ
<laughs> แม่นครับอันเดียวกันเบิดเลยฝันสามฝัน
ฟันย่ำๆก็แม่นโลดล่ะ
สามฝันเป็นอันเดียวกัน
เพิ่นมาแต่อุบล บอกสู่เพิ่นฟังอะไรที่ว่าไปซื้ออันไปซื้อเนื้อน่ะ
เอาคุณแม่มาจากอุบลเหรอ
เอา FC อุบลบ่ครับ
อุบลFC อันอุบลน่ะเพิ่น เว้าให้กันฟังว่านี่นี่เลยป้าหลวงเฮงโอ้ยเพิ่นสวัสดียาวๆ <laughs> เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ได้นำอยู่ว่าซั่น
ได้น้ำอยู่ติ
เอ้าเป็นจังซี่น้อยบาทนี้ว่าซั่นว่า
ป้าฝันแม่น
โอ้ยกับฝันแม่นเนาะ
ยายนั่นนะยายอุบลเพิ่นจำได้ยายสาวเชิงเทราโอ้ยหนูดูหนูได้นำหนูได้ด้วยอยู่ว่าซั่นว่า
ได้ด้วยอยู่ติครับ
หนูได้ด้วยอยู่ว่าซั่นอัน05น่ะว่าซั่นว่า
ครับ
ห่วยคือเป็นจังซี่เนาะแนวนี้สิบ่ได้อยู่เรือนบ่ได้ออกไปไสบ่นี่ว่าซั่น
เอามานี่การสรุปตัวเลขครับ ตัวเลขของคุณป้าดวงเฮงงวดวันที่16ธันวาคม2565ครับผม นะครับจากฝัน1ฝัน2ฝัน3รายละเอียดก็ตามนี้ครับฝันที่1ครับผมตัวเลข063ครับผม เลข2ตัวก็มี6
เอาอันเลขรถมอเตอร์ไซค์บ่ได้เอาบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาเนื้ออยู่ดิ
ขี่มอไซค์บ่ ทะเบียนมอไซค์ทะเบียนหยังครับ
เอาการ
46
463เนาะ
6463
บ่แม่น 463
มอเตอร์ไซค์ บอก เออ463
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาเนื้อแหม
เลขทะเบียนมอไซค์เนาะ เขียนหมองไรละบาทนี่
เก็บเล่มบ่มันเหมือนบ่
นั่นล่ะ463
ทะเบียนมอไซค์463
กับ 41บ้านเลขที่ที่ไปขาเนื้อเขามาขาเนื้อให้
ทะเบียน
เอาอยู่บ่
งวดว่าหันมันยังบ่ออกมันบ่นี่เด้ครับบ่
บ่ออกมันบ่ บ่ออกก็บ่เอา
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนาะ
เขียนไว้3ตัวโลดบ่ต้องไปแยกออกดอกมันหลาย
ทะเบียนรถ
แล้วแต่เพิ่นสิเบิ่งเอา
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเนื้อ
โอ้ยตาย
เลขรถ
หามันแม่นซั่น
ตัวไหนแน่ครับป่ะ
463
มี3ตัวบ่
มี3ตัว
อ๋อ นะครับ จังไดกะ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์463ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเอาฝันที่1นะครับ มีตัวเลข063แล้วก็เลข2ตัวก็60 30แล้วก็63นะครับส่วนฝัน2ยามาบอกว่าไปซื้อเนื้อ ราคาเนื้อคือ300กิโลละ300มันกำลังถูกนะครับมันกำลังถูก อันนี้สิเป็นคำที่เพิ่นย้ำหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับที่บอกว่ามันกำลังถูกหรือว่าเลขจะถูกแล้วตัวนี้บอกกันนี่ก็บ่แน่ใจคือกันป้าดวงเฮงบ่ฟันให้นะครับก็คือ300นี่แหละครับสิจับ ตัวใดสิจับ00หรือสิจับ30อันนี้ก็คือกันแล้วแต่ครับผมแล้วก็ ฝันที่3อ๋อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ลืมไปทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปซื้อเนื้อก็คือ463ครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์463นะครับส่วนฝันที่3นะครับก็คือผู้ชาย3คนนะครับนุ่งโจงกระเบนเหน็บกระเตียวครับนุ่งโจงกระเบน บ่ใส่เสื้อนะครับมาขาหมูให้ นะครับผู้ชาย3คนผู้ชายตีเป็น5 3คนก็ตี3นะครับมาขาหมูให้หมูก็ตายแล้วได้แต่เนื้อ
แม่นแต่เนี่ย
ก็ตีเป็น0 ซะหมูตายแม่นบ่ครับตีจังซั่น
ก็สิไปตีจั่งซั้นตัวตีซอยกันเอาตัว
นะครับเอา นะครับนี่คือ แปลตามความฝันนะครับส่วนฝันที่3นี่ ตีความฝันเป็น530นะครับแต่ว่าในส่วนของ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่รับฟังอยู่มีความเห็นแตกต่างไปจังไดก็ให้แสดงความคิดเห็นมาครับผมแบ่งปัน นะครับแบ่งปันกันครับผม เพื่อเห็นต่างกันเนาะเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็คือประสบการณ์ในการตีตัวเลขตัวเบอร์นี่ก็สิแตกต่างกันไปอยู่ครับบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะบ่คือกัน บางคนก็อาจสิตีหมูเป็นสี่มันมีสี่ขาจั่งซี้เนาะเออเฮาก็บ่อั่นมาบ่
นะ ครับ
อันนี้ดอกผู้เพิ่นสิโชคก็แล้วแต่เพิ่นสิ
ครับ
<laughs> ตีเอานะ
<laughs> ครับผม
มันโชคไผโชคมัน
ครับ
อือ
เอาก็ชัดเจนแล้วสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับให้ว่า เลขทั้ง3ฝันนี่ก็มาทางเดียวกัน นะครับเหมือนจะย้ำอยู่ แล้วเลขบ่ไปใส่ เนาะป่าเนาะบาดนี้ก็เฮาก็มาลุ้นกันว่าฝันที่4ฝันที่5ฝันที่6ฝันที่7
อืม ใหญ่ฝันโพดเลย <laughs> ว่าแต่ว่าหันหาฝันก็ย่ำอยู่ใกล้ๆเก่าอยู่เนาะ
สิเป็นจังได หาฝัน ครับแม่นย้ำอยู่ใกล้ๆเก้าหาฝันก็ได้
เออ เดี๋ยวนี้มื้อนี้ได้หาสามฝันแล้วนี่สามคือสี่แล้ว
3ฝันแล้ว 3ครับ
เออ อืม
ยังสิฝันอีกเหรอเว้ย
<laughs> เอา สิฝันย้ำอยู่ดิเถอะเบิ่งนะ
ฝันย้ำอยู่เนี่ย
ครับย่าเพิ่นสิมาย้ำเลยล่ะแต่ว่าเท่าที่ฟังเบิ่งตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นย้ำแล้วถูกเพิ่นว่าถูกแล้ว
อืม
เนื้อมันถูก
อืม
โลละ 300ฟังคือจังคำเบา
อืม
มาย้ำนี่ล่ะ
แต่เฮาก็คิดอยู่
ถ้าในความคิดผม ครับ
เฮาก็คิดอยู่
ครับเอาจังไดมื้อนี้ก็สิรบกวนป้าซ้ำนี้ล่ะซั่นนะครับเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับป้า
แต่มื้อแรกๆเนาะฝันยังบ่ทันข้ามคืนนี่
ครับ การ
มื้อนี้ผู้ใดมาหาผู้นี้ ที่หวยออกแล้วนะ
ครับ
บ่ทัน6 ทุ่มนี่
อืม
บ่ทันข้ามคืนนี่
แต่มันอยากมาเนาะ
มื้อนี้ผู้ใดมาหาเอาลูกพี่น้อง
ตอนที่ YouTube เข้ามา
แม่น
อยากถามคักเนาะ
ครับ
อันมวยก่อนเขามาที่แรกน่ะ
อืม ครับ
มื้อนี้ผู้ใดมาหายังบ่ข้ามคืนเลยหวยออกแล้ว
<laughs> ก็สิแม่นความเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็จะอยู่นำป้าไปนี่ละ เมื่อนี้เมื่อสิ้นแล้วเพิ่นก็สิอยู่คือเก่าแม่นบ่ล่ะครับ
ว่าซั่นตั่ว
เมื่อนี้เมื่อสิ้นแล้วเพิ่นก็สิยังอยู่นี่คือเก่าเพิ่นบ่ไปไส นะครับก็ดีอยู่ดอกย่าเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิได้มาอยู่นำมาคอยดูแลปกปักรักษาแล้วก็ให้โชคให้ลาภไปเนาะ
ผมก็สิคอยไม่มีบ่
ผมก็สิ ผมก็สิได้มีหม่องมาทายเนี่ย <laughs> เอาจังไดก็ขอบคุณป้าหลายๆครับผมขอบคุณครั
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
บ